เนียนไปติ๊กเนียนไป
มันต้องเช็ดรถก่อนนะ
ติ๊กไม่ใช่ช่างไอ้เหี้ย
อ๋อ
โอเคติ๊ก เดี๋ยวกูจะได้ เดี๋ยวกูใช้ได้กูใช้ได้นี่นี่มันไม่เหมือนจริงกูใช้ได้กูใช้ได้กูใช้ได้อ๋อจะดูท่อแบบไหนครับ
มันมีมันมีแบบไหนบ้างครับหรือว่าไม่มีไม่รู้
เดี๋ยวสักครู่นะครับ
เสียเวลา
ครับ
อ๋อท่อรุ่นนี้ไม่มีครับมีแบบเดียวครับ
นี่รถล้างยังครับ
ล้างนะผมเห็นแล้วว่าล้าง
เดี๋ยวเรามีบริการเช็ดให้ฟรีครับ
ฮะ
แกแกล้งเป็นช่างมันเชื่อกันด้วยเหี้ยโคตรเหี้ยเลยไอ้สัสไอ้แกล้งเชื่อกันด้วย
ตังค์ไปไหนหมดวะไอ้เหี้ย
ช่างคือช่างช่างตัวจริงไม่อยู่ครับคุณผู้ชม
ทำอะไรอะโคโค่
เออ เหมือนรถจะบั๊กอะครับ ต้องเอาไปเก็บตลาดรอบนึงก่อนนะครับแล้วค่อยขับเข้ามาอีกรอบ
ได้ครับ ได้ครับได้ครับ
ครับ ไงจะไปทำอะไรกันต่อ
ผมว่าชุดนี้เราแบบต้องไปลองเป็นช่างดูไหมเหมือนช่างดิ
ชุดของเราอะนะ
ไปไปเรียนวิชาช่างไหมวันเนี้ย
มึงแบบไปไปขอเขาทำมึงก็ทำอะไรไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ต้องขอเนี่ยมันไม่มีช่างอยู่เนี่ย
ก็คือไปปลอมตัวเป็นช่างอะนะ
อ่า ใช่มีหรอ
มันจะมีคนเชื่อเราเหรอวะ
<laughs> เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
มึงเล่นเนียนๆนะติ๊กไปเว้ย ปลอมตัวเป็นช่าง
ผมว่า ช่างวิชาชีพอยู่แล้ว
เหมือน เหมือนเหมือนมึงว่างอะ ถ้าเรา <laughs> ทำอะไร
วอร์มก่อนวอร์มก่อน
สืบสืบก่อนสืบก่อนสืบก่อน เฮ้ยไม่มีใครอยู่ด้วยวะติ๊ก
โล่งโล่งโล่ง
ไม่มีใครอยู่อ่ะ ติ๊กไปไหนติ๊ก ไหนอะอยู่ไหนอะ
อยู่อยู่ที่แต่งที่แต่งที่แต่ง
<laughs> มึงไม่ใช่ช่าง
แค่ท่อครับ
มึงแกล้งกันทำไม
ท่อ
เนียนไปติ๊กเนียนไป
แป๊บนึงนะ มันต้องเช็ดรถก่อนนะ
ติ๊กไม่ใช่ช่างไอ้เหี้ยต้องเช็ดรถก่อนด้วยเอาที่เช็ดรถดูเช็ดให้ โอเคที่เช็ด เดี๋ยวกูจะได้ เดี๋ยวกูใช้ได้กูใช้ได้นี่นี่มันไม่เหมือนจริงกูใช้ได้กูใช้ได้กูใช้ได้ เดี๋ยวขอเช็ดรถสักครู่นะครับ
แค่สองคนละเปลือง
เอ่อรถรถดูใหม่แล้วใช่ไหมครับ
ยังครับ
ยังอีกครับเราลองแล้วนะ
ล้อล้อต้องต้องเช็ดอ่ะใหม่ละมาละ
ใหม่ใหม่หรือยังครับ
โอเคมาแล้วครับ
เนี่ยผม เช็ดบริการเช็ดให้ฟรีครับ
อ๋อขอบคุณครับ
พี่ดูล้อให้เขาหน่อยดิผมผมผมดูไม่ได้ล้อเอ้ยเออท่อท่อท่อ
ท่อครับ
ท่อเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อจะดูท่อแบบไหนครับ
มันมีมันมีแบบไหนบ้างครับหรือว่าไม่มีไม่รู้
เดี๋ยวดูสักครู่นะครับ
เสียเวลา
ครับ
อ๋อท่อรุ่นนี้ไม่มีครับมีแบบเดียวครับ
อ๋อโอเคครับ
โอ้ทะเบียนสวยเลยอะ
ใช่ครับเดี๋ยวผมดูให้นะอีกนะว่ามีอะไรที่แต่งเพิ่มได้ไหม
ผมอย่างอื่นผมไม่แต่งผมเอาไว้อย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋ออย่างอย่างอื่นมันได้อยู่แต่ว่ายกเว้นท่อครับ
โอเคครับ
ใช่ครับ
ทำอะไรครับผม
ขอบคุณครับ
ควันควันยางครับ
ทำอะไรนะฮะ
ควันควันสีควันอ่ะ
สีควันเหรอ
สีควันนะครับใช่ครับ
ไอ้ติ๊กมึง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 ขับ
สีสียางใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่
มึงขับเข้ามาติ๊กมึงขับเข้ามาก่อน ไอ้ติ๊กว่าโห
ฮัลโหล
ครับทำอะไร
ทำอะไรครับ
ว่าจะเปลี่ยนท่อมันไม่มี
อ๋อผมผมไม่ได้ทำ อ๋อ
นี่รถล้างยังครับ
ล้างแล้วนะผมเห็นแล้วว่าล้างแล้ว
เดี๋ยวเรามีบริการเช็ดให้ฟรีครับ
ครับ ครับ
แกแกล้งเป็นช่างมันเชื่อกันด้วยเหี้ยโคตรเหี้ยเลยไอ้สัสไอ้แกล้งเชื่อกันด้วย
ไปไหนหมดวะไอ้เหี้ย
ช่างคือช่างช่างตัวจริงไม่อยู่ครับคุณผู้ชม
ทำอะไรอะโคโค่เช็ดรถเหรอ
ควันควันสีควัน
อ๋อ
อ๋อจะเปลี่ยนสีควันใช่ไหมครับ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเห็น อย่าอย่าเพิ่งเห็นนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ติด
ใช่ครับ
รถรถใหม่อะฮะ
อย่างจี้ไอ้ติ๊กเข้าไปดูรถเขา
ยิงใหม่เลยนะครับ
เข้าไปดูควันรถเขาบอกไม่ได้
ควันรถใช่ไหมครับ
อ๋อ
สีอะไรครับเอาสีอะไรครับ
มึงบอกเอ๊ะทำไมไม่ติดวะให้กูดูให้ให้กูดูให้
ขอดูสีสีฟ้าได้ไหมครับ
สีฟ้าเหมือนไฟใต้ท้องใช่ไหม เออไม่ติดอ่ะ พี่ไม่ติดอ่ะพี่ดูให้หน่อยดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดูให้ก็ได้มันเป็นไรอ่ะมันบั๊กเหรอ
ช่าง
เออ เหมือนรถจะบั๊กอะครับ ต้องเอาไปเก็บกระดาษรอบนึงก่อนนะครับแล้วค่อยขับเข้ามาอีกรอบ
ได้ครับ
ครับเดี๋ยวต้องเอาไปเก็บกระดาษรอบนึงแล้วค่อยพอมาอีกรอบนึงเดี๋ยวผมดูให้นะครับ
ได้ครับได้ครับ
ครับ <laughs>
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย ยังหาย
เราช่างไว้เข้าไปสองคนด้วยนะโคตรเหมือน
แล้วไม่มีใครอยู่เลย ช่างไม่อยู่ไอ้เหี้ยนี่นึกว่าเราเป็นช่าง
ไอ้ใบอีกลูกค้ามาอีก
ซ่อมรถหรือเปล่าครับ
ช่างครับ เดี๋ยวเดี๋ยวทำไฟใต้ท้องกับสีควันใหม่ครับ
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวลงรถเลยครับ
ไฟใต้ท้อง
ไปได้
ลูกค้า
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโคตรเยอะ โคตรเยอะ
ลูกค้ารวยตายห่าไอ้เหี้ยเฮ้ยช่างรวยตายห่าลูกค้าเยอะชิบหาย
ลูกค้าเยอะชิบหายเฮ้ยเดี๋ยวผมขอล้างรถก่อนนะครับ
ได้ครับ
ไอ้ติ๊กติ๊กทำท่าล้างรถติ๊กทำท่าเช็ดรถดิ โอเค
ล้างแม่งทั้งวันเลย แล้วช่างมันไปไหนเนี่ย
น้ำตาไหล
กลับมาแล้ว
โอเคโอเค
ลองลองเช็คอีกทีครับ
ไฟใต้ท้องใช่ไหมครับ
เปลี่ยนแล้ว
เอา <laughs> ผอมา
เป็นสีเหรอ
เออมันบั๊กอะครับมัน เปลี่ยนไม่ได้ครับต้องเอารถไปเก็บกระดาษก่อนทีนึงอะฮะแล้วค่อย เอากลับมา
โอเคครับได้ครับ
โอเคครับต้องเอาไปเก็บกระดาษก่อนทีนึงนะครับแล้วค่อยเอา
นี่นี่ใช่ผอปะ
ครับ
ไม่ใช่ไม่รู้มันไม่ใช่มันซื้อรถจากต่อจากพอ มันคือใครไม่รู้ไม่รู้
ไม่ใช่ไอ้คน หัว หัวหัวฟ้าเนี่ยไม่ใช่เหรอ
ไอ้ยี่นี่กลับมาแล้วไอ้
เอ๊ะ
อ้าวชิบหาย
ไอ้ยี่นี่กลับมาแล้ว
เดี๋ยวผมไปเอารถมาเปลี่ยนล้อ
ได้ครับ
ไปไปติ๊กไปเอาเข้ามาเข้ามา
ครับ
แล้วก็บอกว่าไม่ได้ต้องตอมอต้องตอมอต้องเก็บแล้วตอมอ โคตรเสียเวลา
อ่ะอันนี้เก็บกระดาษแล้วครับทำไมมันกระจกแตก
ผมผมไม่เห็นนะ
เฮ้ย รถมันนี่มาครับตัวคุณเคยมีปัญหาแบบนี้ไหมอ่ะแบบว่า
อ๋อ
มาซ่อมแล้วแบบมันไม่ติดอะไรเงี้ย
ไม่ไม่เคยครับไม่เคย
ช่าง ช่างเขาดูไม่ได้ครับเพราะว่าตอนนี้มันเป็นเหมือน ปัญหาใหม่ครับที่แบบ เออถ้าใครที่ให้เอ่อมาให้ซ่อมช่างอ่ะเรียกอะไรมาให้ช่างซ่อมนะครับ ผมพูดผิดนิดหน่อยฮะ
แม่งขำ
ครับครับ
ก็คือใครที่เอาให้ช่างซ่อมอะครับถ้าเกิดว่ามันบั๊กแล้วก็ช่างบอกว่ามันไม่ติดอย่างเงี้ยครับแสดงว่าคุณต้องเอารถไปเก็บตลาดทีนึงแล้วก็ตอมอเข้าใหม่เพื่อ เอามาให้ช่างซ่อมอีกครั้งหนึ่งครับ ตอนนี้เป็นเหมือนบั๊กของประเทศเนี้ยครับ
โอ้ครับงั้น
ใช่ครับใช่ครับ
งั้นผมมาพรุ่งนี้ก็ได้ครับ
โอเคครับ
เกียรติตมแล้ว ว่าจะอยู่สักแป๊บนึงจะไปแล้ว
<laughs> ขี้เกียจตอมอแล้วใช่ไหมครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมยินดีให้บริการที่นี่แหละ
ใช่ครับใช่ ครับผมครับ
นะครับเดี๋ยวคุณชื่ออะไรคุณชื่ออะไรครับ
ต้องต้องขอโทษด้วยนะครับ
โคโค่ครับโคโค่
โคโค่เดี๋ยวยังไงคุณมารอบหน้าเดี๋ยวผมให้บริการฟรีเลยนะครับถือว่าเป็นค่าเสียเวลาคุณด้วย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
โอเคครับคุณโคโค่
ครับผมครับ
ยินดีให้บริการนะครับอู่ของเรา
ครับ
ครับ
ขอโทษที่ทำให้เสียเวลานะครับ
ไม่เป็นไรครับ
ครับ <laughs> บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ลูกค้าหายหมดเลย
ไอ้เหี้ยงั้นผมผมไปซ่อมก็ได้ครับผมขี้เกียจต่อมอครับผมมาซ่อมพรุ่งนี้ก็ได้
ไปมาแล้วมาแล้วโอ้โห
อันนี้ช่างอันนี้ช่างอันนี้ช่างไอ้เร็วติ๊กติ๊กขึ้นรถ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 ติ๊กขึ้นรถเร็ว
เอา
ขึ้นรถติ๊กขึ้นรถ ช่างก็มา ช่างตัวจริงมาเตรียมตัวเตรียมตัวออกเตรียมตัวออกไม่มีลูกค้าใหม่มาที่มีลูกค้าใหม่มา
ไปรับปะล่ะไปรับ
โอเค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 
เก็บเข้ากระหลัดแล้วแล้วก็มาใหม่แล้วก็ไม่ได้อยู่ดีอะครับ
อ๋อ
ทำทำอะไรครับ
กระจกมันแตก
ทำอะไรครับผม
อ๋อจะจะเปลี่ยนล้อครับ
จะเปลี่ยนล้อคันนี้เหรอครับ
เดี๋ยวรอ
ใช่ใช่
โอเคครับให้น้องดูให้แล้วกันครับ <laughs> ช่างตัวจริงมาแล้วไอ้ติ๊กไอ้เหี้ยมึงขึ้นรถมานี่ไอ้ติ๊กมึงขึ้นรถไอ้ติ๊กติ๊กทำทำดูก่อนทำล้างก่อนล้างก่อนทำล้างก่อน
ขอล้างขอล้างทีนึง
ล้างก่อนล้างก่อน
ช่างเจ ช่างดาร์ก
เดี๋ยวช่างทำให้ระดับได้มึงเชื่อกูไหม
มันได้อยู่แล้วแหละ
อันนี้คือจะแต่งอะไรเอ่ย
กูขอกูขอไปฟังก่อน
วัน
ควันยางใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
คือคนนี้เหรอพี่ที่มาแต่งเมื่อกี้
เอาสีอะไรดีครับ
เออเออ
ดูสีฟ้าหน่อยครับ
โดนทั้งหมดอ่ะโดนหมดอ่ะ
อ่ามันดูไม่ได้ครับมันจะถ้าตัวอย่างสีมันคือตามไฟใต้ท้องครับ
เออ
อันนู้นขับขึ้นล้อหน้านะครับ
งั้น
ถ้างั้นเดี๋ยวผมเปลี่ยนไฟใต้ท้องให้ดูว่าอยากได้เป็นสี
มึงจะดูฝั่งไหนก่อนดีเนี่ย
เข้ม น้ำเงินน้ำเงินสว่าง turquoise เอาเป็นโทนไหนดีครับ
พี่พี่มันไม่ได้อะพี่ลองลองเช็คกันหน่อย
เออเป็นฟ้าเป็นฟ้าใต้เหมือนไฟใต้ท้องเหมือนเดิมเลยครับ
นะครับ
ให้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 พี่พี่เสื้อส้มเช็คให้ฮะ
อันนี้นะอันนี้คือ light blue นะถ้างั้นควันยางเป็น
ครับครับ
light blue
ให้กูดูอ่ะโอเค
นี่เลยครับ
มันเป็นอะไรนะวันนี้ สองคันแล้วเนี่ย พี่ว่าเดี๋ยวพี่จะต้องไปแจ้งเดฟนะ ว่ามันมีปัญหา
เดี๋ยวเดี๋ยวผมถามว่าพี่พี่เป็นช่างหรือเปล่า
ใช่ครับ
อ๋อ
เนี่ยครับชุดชุดช่าง
ช่าง
ไม่ได้ครับติ๊กลองคุยกับเดฟไว้หน่อยดิ
โอเคพี่เดี๋ยวแป๊บนึง
ว่ามันเกิดปัญหาอะไรขึ้น
พี่ติ๊กทำติ๊กแกล้งฆ่าจับบอล
ครับผมครับ
เออจะบอกติ๊กจะบอกดิ
เบิร์นให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
ไปแล้ว
<laughs> ทำได้
แล้ว
ทำได้ เอ้า ดักทำได้ด้วยเหรอ
เรียบร้อยครับ เอารถเก็บกระลาดก่อนนะครับ
ดักทำ
เอา
ครับผมครับ
ทำได้ด้วยเหรอ
เออทำได้ไงเนี่ย
แล้วก็ไอ้ชุดส้มๆเนี่ยไม่ใช่ช่างครับ
โอ้ผมก็ไอ้นี่ตั้งนาน
ขอโทษขอโทษโกโก้
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
หยอกเล่นหยอกเล่น
เห็นเห็นทำคันอื่นอยู่ไง
อ๋อ
ผมก็ผมก็เชื่อ ผมมาเห็นเห็นเห็นชุดส้มยืนเต็มมาตรงนี้เลยทำฟูทำไอ้เนี่ย ทาสีแดงอ่ะ
ผมชื่อกระดอนผมชื่อกระดอน
เออครับ
ขอบคุณมากโกโก้ขอบคุณขอโทษทีขอโทษทีไม่ใช่
ครับ ผมก็งงทำไมทำไม่ได้วะ ผมก็เก็บมาแล้วกระดาษอ่ะ
ก็เอะใจแล้วทำไมมันทักแปลกๆก็ว่าอยู่ช่างช่างไม่อยู่แล้วช่างที่ไหนดูให้วะ
ไหนลอง
ก็เห็น
ช่างอยู่
ไม่
เขาทำรถ
ไง
ไม่พ้น
ที่พี่แบงค์อ่ะ
ไอ้โกโก้เกือบตอมอแล้วอะบอกผมมาทำพรุ่งนี้ก็ได้
เมื่อกี้เห็นแล้วยืนเช็ดรถอยู่เนียนเลยยืนยืนขึ้นรถด้วยกูว่าแล้ว
ไปไปไป
เนี่ย
เออ process process สวัสดีครับได้เรียกเคสซ่อมรถหรือเปล่าครับ
เฮ้ย
ไม่ครับผมไม่ครับ
อ๋อมันมีเคสขึ้นตรงนี้ครับ
อ๋อไม่น่าใช่ผมอะครับ
อ๋อจะซ่อมเลยไหมครับรถอ่ะ
เอ่อไม่ครับผม
เดี๋ยวผมดูให้นะเมื่อกี้มันขึ้นตรงนี้ครับเคสเดี๋ยว
ดูทะเบียนดูทะเบียนถ้าตรงมา
เออ ห้าเจ็ดแปดใช่ครับทะเบียนนี้แหละครับ ที่ขึ้นว่าเรียกเคสซ่อมรถครับ
ผมเรียกเหรอครับ
ใช่ครับใช่คุณมือมือคุณเผลอไปกดหรือเปล่า
กดตัวอะไรครับ
ไม่ไหนๆก็มาแล้วซ่อมเลยไหมครับ
ชิปอยู่
เอ่อ มันนอกเมืองมันแพงอะไรครับ
ไม่ไม่เป็นไรครับผมคิดราคาพิเศษก็ได้ครับเพราะว่าคุณไม่ได้กดตั้งแต่กดเนี่ย
ครับผมได้ครับได้ครับ
ใช่ไหม ได้ครับ
ครับ
วิ่งมาเช็ครถก่อนเดี๋ยวเรามีบริการ ล้างรถให้ครับ
ครับผม อันนี้ชื่อช่างอะไรครับ
ผมชื่อช่างกระดอนครับคือผมเป็นช่างฝึกหัดนะครับเขาให้ลองมาวิ่งเคสดูครับ
ครับ อ๋อ อ๋อครับผม
ใช่ครับ
ครับ
ครับผมก็เฮียละ
ไอสัตว์เฮ้ยกูพูดชื่อกูไปทำไมวะเนี่ย
ถูกแล้วช่างกระดอนอ่ะ
ช่างกระดอนช่างกระดอน
แล้วอย่างนี้รู้ไหมครับว่าปกติมันกดเลข กดตัวอะไรครับ
ปกติมันกดเรียกตัวชิปกับตัว
ที่ผมเผลอไปโดนนะ
U นะถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ
อ๋อ
ใช่ครับคุณคุณคุณ
น่าน่าน่าจะใช่ครับ
อ๋อก็เฮีย
ได้ไปกดมาใช่ไหม
น่าน่าจะครับ
อ๋อก็เหี้ยแล้ว
ไอ้เหี้ยใช่
อ๋อเลย
อ๋อก็เหี้ย
เฉย
ใช่ใช่ครับไปกดยูขอโทษ
แล้ว <chuckles>
นั่นแหละครับเมื่อกี้นี้ก็มันมีเคสขึ้นมาแล้วผมก็เลยแบบ
ด้วยครับ
<chuckles> อ๋อก็เหี้ยแล้ว <chuckles>
โอเคขอโทษด้วยครับขอโทษด้วยครับ
คุณลองดูรถก่อนครับว่าผมซ่อมให้หรือยังลองดูครับ
ครับผม
<chuckles>
อย่าลืมไปเก็บรถกระลาดด้วยนะ
เก็บรถ เอ่อขึ้นไหมครับเจ็ดร้อยครับสามสองสอง
ครับผม
ปกติมีเพชรขายหรือเปล่า
ได้มาเจ็ดร้อยคุณชื่ออะไรครับเนี่ย
อ๋อ ผมจานดำครับ
ถ้าถ้ามีปัญหาอะไรก็ถ้ารถพังอีกก็กดชิปยูนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้พังพยายามอย่าเผลอไปกดนะครับ
เดี๋ยว ครับผม
ครับไปแล้วนะครับครับ
สวัสดีครับ ครับผม
จานดำนี่เป็นอะไรกับจานแดงบ้างครับ
เอ่อไม่
มีเคสติ๊กมีเคส
ไม่รู้จัก
อ๋อมีเคส
ต้องต้อง
กันครับ
โอเคครับขอโทษไปแล้วครับ
วิ่งต่อ
โอเคครับโชคดีครับ
<laughs> ไอ้เหี้ยมีอ๋อด้วยติ๊กอ๋อ
โอ
ผมไปกดเบอร์กด้มา
<chuckles>
เฮ้ยสัตว์ กูได้ทุนคืนมาเจ็ดร้อย เห็นไหม กูถามว่าคุ้มไหมบอกเลยงานเนี้ย เจ็บตัวล้วนๆไม่มีคุ้ม
ไม่คุ้มเหี้ยอะไรเลย
ไม่มีความคุ้มอยู่แล้ว
คุ้มอะไรอะ
ไม่ได้เหี้ยอะไรเลย
เอาอะไรมาคุ้มวะ
ไปดูวัวน้องวัวน้องวัวเดี๋ยวนี้คนฟาร์มน้องวัวเยอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
วัววัวปีน วัววัววัว
เฮ้ยคันเดียวคนเดียวด้วยติ๊กคนเดียวด้วยไอ้ติ๊กมึงเดินมึงสุดเดินเลยมึงเข้าไปเดินเลย
วัว
เด็กใหม่เด็กใหม่ติ๊กเด็กใหม่เด็กเด็กใหม่เด็กใหม่ไม่ใช่นะมันจานดำ
เดิมไม่ใช่เหรอ อ๋อเหรอ
ติ๊กชาร์จติ๊กชาร์จ
ดูดูเปลี่ยนดูเปลี่ยนรถให้หน่อย
ทะเบียนรถ
สวัสดีครับ
หกเจ็ดสอง
ได้เรียกได้เรียกช่างซ่อมป่ะครับ
อ๋อไม่ได้เรียกครับ
ทะเบียนหกเจ็ดสองหรือเปล่าครับที่รถของคุณ
ไม่ได้เรียกครับไม่ได้เรียก
เมื่อกี้มันขึ้นเคสเด้งเหรอครับว่ารถของคุณเรียก
เออผมเรียกตอนไหนครับ
คุณเบอร์ไปกดตัวชิปตัวยูหรือเปล่า
ไม่ไม่ได้กดครับ
เอาเหรอ ไหนๆก็มาแล้วลองซ่อมดูไหมครับ
มันใส่บิลได้ไหมครับช่างอ่ะ
อ๋อไม่มีเงินสดติดตัวเลยเหรอครับ
ใช่ครับไม่มีเงินแล้วครับ
โอนโอนให้มันโอนโอน
โอนไงโอน
ถ้าในกรณีที่คุณไม่ได้เรียกอย่างเงี้ยแล้วพวกผมมาตามเคสอย่างเงี้ยครับ โดยปกติมันมันแจ้งแบบ
อ๋อครับ
เอ่อเรื่องความผิดได้แต่ว่าผมอะลดให้คุณพิเศษได้นะเป็นคุณแบบเพิ่งเริ่มมาเข้าประเทศด้วยแล้วก็ไม่ได้เรียกเองด้วยไม่ได้ตั้งใจเงี้ย ห้าร้อยไหวไหมครับเดี๋ยวผมซ่อมให้
ออก
มีอยู่สองร้อยครับ
มีอยู่สองร้อยแล้วครับคุณชื่ออะไรครับเนี่ย
สตีเว่นครับ
สตีเว่นเหรอ มีสองร้อย คุณเพิ่งเข้าประเทศมาใช่ไหม
อ๋อเพิ่งเข้ามาครับ
งั้นเดี๋ยวผมผมซ่อมรถให้คุณสองร้อยแล้วกัน
โอ้โห
ผมเห็น
เข้าเนื้อ
ว่าคุณ
มีอยู่ร้อยแปดสิบครับ
โอ้โหไอ้เหี้ย
มีธนาคารร้อยเดียวครับ
โอเคครับรวมกันเป็นสองร้อยแปดสิบนะครับ สามสองสองครับสามสองสองลองมาดูรถคุณก่อนครับผมซ่อมให้แล้วมันขึ้นไหมเลขสามสองสองครับที่ตัวคุณมีเท่าไหร่นะร้อยแปดสิบใช่ไหม
อ๋อใช่ครับ
อ่ะคุณโอนที่ตัวมาก่อนร้อยแปดสิบ ครับแล้วก็คุณโอนธนาคารมาหนึ่งร้อยครับเลขสามสองสองปกติซ่อมด้านนอกเนี่ยครับจะคิดประมาณพันสองครับพันสองถึงพันห้านะครับแต่ผมคิดแค่สองร้อยแปดสิบ
ผมไม่มีเงินแล้ว
ครับเออคราวหลังอย่าไปกด ผิดนะครับ
อ๋อครับ
ครับไม่เป็นไรครับไอ้ติ๊กหาทุนคืนก่อนเอาลุงเมื่อกี้เดี๋ยวขาดทุนแล้วเนี่ยแปดร้อยกว่าบาทเนี่ยหาลุงเร็วจบบัวหาทุนคืนสเตฟานมีเคสเรียกซ่อมรถนะครับเป็นรถของคุณสเตฟานนะครับผมเลยซ่อมให้
ฮะ ฮะ
เฮ้ยเผลอเผลอไปกดโดนหรือเปล่าครับ
ฮะ เจริญพรอะไรเงี้ย
ช่างกระดอนครับเป็นช่างมือใหม่ครับ
ซ่อมเลยซ่อมเลยซ่อมเลย
ใช่ใช่เดี๋ยวซ่อมให้
โอเคโอเค
ไอ้ติ๊กล้างรถให้เดี๋ยวล้างรถก่อน เป็นบริการพิเศษในการ ล้างรถ ติ๊กใช้สกอตไบรท์ล้างไม่ได้ต้องใช้ผ้าชามัว ขอบคุณมากเลยครับคุณเตฟานครับ
ไม่ใช่ติ๊บไม่ใช่ติ๊บคือมันเป็น เงินแทนคำพูดประมาณว่าไปไกล
คันสีเขียวนั้นซ่อมหรือเปล่าครับ
ๆไม่ก็ไปได้แล้ว
คือคุณเตฟานครับอันนี้อย่าเผลอไปกดเรียกเคสอีกนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องมาอีกครับถ้าคุณเผลอกดเรียกเคสนะครับ
น่าจะมือลั่นนะเขาเด็ก
โอเคไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับผมยินดีให้บริการอยู่แล้วครับ
คุณต๋องตัวตึงเหมืองป่ะคะ
โอ้โหตึงเหมือง
ใช่เปล่าใช่เปล่าใช่เปล่า
ไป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 เจอมาจากไหนครับเนี่ย
หนูหนูถามก่อนหนูถามว่าเขาเรียกเคสซ่อมเปล่าเอางานก่อน
คุณต๋องคันไหนรถคุณอ่ะ
ขอรถผมโดนโดนโดนบอกขยี้เมื่อกี้ครับ
เออคุณต๋องครับ
ครับ
คุณต๋องได้เรียกเคสซ่อมรถหรือเปล่าครับ
ไม่นะครับไม่นะครับ
นั่นใช่รถคุณต๋องหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
แล้วคุณต๋องอยู่ไหนครับ
รถผมอยู่ตรงโปรเซกตรงนี้นะครับรถมันขยับไม่ได้
อ๋อที่พังอยู่ตรงนู้นใช่ไหมครับ
อยู่ตรงโปรเซกใช่ครับผม
อ๋อนั่นแหละตรงนั้นแหละครับที่เป็นเคสที่มีคนกดเรียกครับ
อ๋อเหรอครับอ่ะงั้นอ่ะไหนๆก็มาแล้ว
ครับผม
ก็ก็อย่าเสียเวลาเลย
<laughs> ไปซ่อมรถให้มันหนูไป
คุณต๋องคะคุณต๋อง
ครับผม
คุณต๋องตัวตึงเหมืองหรือเปล่าคะ
โอ้โห
จริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่า
มามาพร้อมกับชื่อด้วยอ่ะ งั้นงั้น
อันนี้จริงหรือเปล่า
จริงก็ได้
จริงก็ได้
ต๋องตัวตึงเหมืองของจริงเลยนี่หว่า
ของแท้ครับของแท้
ผมเพิ่งเคยเจอเนี่ยโอ้โหคนดังคนดัง คุณต๋องเดี๋ยวไอ้น้องผมเช็ดรถสักครู่นะครับ
โอเคครับ อ๋อ ไวจังกี่บาทครับผมกี่บาทครับ
คุณลองเข้ามาดูครับว่าได้ไม่ได้ ได้ครับคุณต๋อง
นี่ไงเป็นไงคุณต๋อง
แรงเลยไหมฮะ
แรงจริงคันนี้
โอ้สุดจีครับผมสุดจีเลย
ค่าค่าบริการ เจ็ดพัน ครับ
อ๋อฮะ อะไรนะ
เจ็ดพัน บาทครับ
อ๋อ เจ็ดพัน เลยอ่ะปล้นปะเนี่ย
เจ็ดพันสองเจ็ดพัน
เดี๋ยวครับเจ็ดร้อยครับเจ็ดร้อย
อ๋อ
คือพวกเราเป็นเป็นช่างเขาเรียกว่าเป็นช่าง มือใหม่ครับช่างสมัครเล่นเขาให้เราไปเอาเคสข้างนอกครับแล้วมีกรณีที่คนกดเรียกเคสคนทะเบียนหนึ่งเก้าเจ็ดเนี่ยครับถือว่าโชคดีนะครับที่คุณได้พวกผมมาซ่อมให้เดี๋ยวไม่คุณจะกลับอ๋อแล้วคุณต๋องตัวตึงเหมืองไม่เข้าประเทศมานานเนี่ยครับ
อ๋อไม่นานแล้วครับผมเพิ่งมาเนี่ยแหละแต่ก็ตึงแล้วก็ตึงนานแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเราผมขอถ่ายรูปกับคุณต๋องได้ไหมครับ
ได้ครับ
ตั้งฉายาให้คุณเลยว่าต๋องตัวตึงเหมือง
ได้ได้ครับได้ครับ
หันหน้ามาครับหันหน้ามาขอบคุณต๋องตัวตึงเหมืองนะครับที่ใช้บริการเรา
ครับผมผมครับ
เดี๋ยวเราไปแล้วครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมผมขับรถดีครับผม
ต่อจากนี้เรียกเขาว่าต๋องตัวตึงเหมือง